สบายดีทุกๆคนอามานีฮากาจะได้มาเรียนภาษาอังกฤษเกี่ยวกับพัทออสปีโตที่8ก็คือ i n t e r j e ์ t จ o n ั n นอินเตอร์ n แปลว่าคำอุทานซึ่งได้แก้คำเทวออกไปด้วยอารมณ์ต่างๆเพื่อแสดงถึงความหูซึกในขณะนั้นเซนประหลาดใจเจ็บปวดดีใจตื่นเต้น หายตกใจแลอนอื่นอีกหลายอย่างเนาะในต่อไปเขาจะได้ไปเรียนูว,ว่าคำอุทธธานในภาษาอังกฤษไม่คือในแน่ใดเอาไปเบ่งกันเลยตัวอย่างคำอุทธธานในภาษาอังกฤษเซนเนาะโอแบบคำหอ,อโอหรือว่าว้าวหรือว่าโฮหรือค Hello. นเฮลโาะ h ฮลโ o ลไปว่าสบายดีหรือว่าเป็นลักษณะทักทายเนาะหรือว่าเฮ้เฮ้ก็ใส่ทักทายกันเนาะโตแถวท,ทบทีเดินโตมังซื้อสีฟา้าแถวทบีดเรียนกันมาเนาะเฮ้ hey, ก็ใส่ทักทายกันแบบทักทายมมคูเนาะแต่ข้อที่หนึงน่งน่ออามีแบบอามี่อามีหรือว่าอาขอเองหรือว่าขอเองแบบนั้นเนาะมันเป็นคำแบบลักษณะ คาบูฮ uh uh ูคาบูฮูว่าเฮาเฮาว่าอ้าวขอเองแบบนั้นนะหรือว่าขอซองเนี่ยว้าวอิชมีว้าวอิชมีว้าวอิชมีโอ้ขอเองมันว้วขอเองมันฉะนั้นตื่นเต้นแบบคา uh แบูฮูคาบูเฮาอย่างนั้นคอือข้อที่สามนี่ยแฮนด์สับแฮนด์สับแฮนด์สับหรือว่าแฮนด์สับแปลว่าอย่าบายอย่าบาย แบบลักษณะตื่นตกใจข้อที่4เนาะโอ้เดียมีโอเดีมีโอเดมีแปลว่าโอ้ขอห้องเถอะโอ้ขอห้องเถอะแบบนั้นเนาะโอเดมโอ้ขอ้องเถอะลักษณะนั้นเนาะวาข้อที่5 Sun up Sun up Sun up ก็ยุดเว้ายุดเวลักษณะนั้นเนาะเวลาเว้ายง อยากเขายุดบอกยุดบอกยุดบอกและคำอุทานในภาษาอังกฤษนอกจากเป็นคำคำเดียวแล้วมันยังมีเป็นแบบประโยคอีกเนาะที่เป็นประโยคแบบอุทานแต่เป็นอุทานเป็นประโยคเนาะต่อไปเขาจะไปเบิ่งน้ำกันข้อที่หนึ่งวอตบวกเออบวกแอนบวกแอดจิตีบวกคำนามจำนวนหน่อยเนาะ ตัวอย่าง What a pretty car What a pretty car What a pretty car แปลว่ารถคือง,งามแท้รถคือง,งามแท้จะบริเวณแปลว่ารถแม่นยังงามจะบริเวณแปลว่าจังสันเนะาะ What ในนี้บริเวณแปลว่าเม่นยังเนาะถามันเป็นสำนวนไหมมันจะแปลว่ารถคือง,งามแท้จะบริเวณแปลตามโตทุกอย่างเนาะจะจื้อเป็นแบบสำนวนเนาะคือสำนวน หรือวอลลี่ก็เนาะเป็นวอลลี่เป็นวอลลีเล่เป็นแบบลักษณะประโยคก็สำหรับหลักการข้อนี้เนาะแมนให้จือคงหางขางเทิงนี่เนาะคือวอดบวกเ e อ็บวกแอนแล้วก็บวกแอ j เจ t ี v บวกคำนามจำนวนหน่อยเนาะเขียนเบาเมดเนาะก็คือตัวทอมอินนี่ก็คือวอดก็เป็นวอดเนาะเอ็ก็เอ็พรีตีนี่เป็นแอ j เจ t ี v เนาะแล้วก็คาร์เป็นคำนามแต่เป็น ข่าจำนวนหน่อยบ่ได้เติมเอสเนาะนี่คือรักการมันให้จือตายโตเว,วลาเขาอยากไปใส่กับ adjective คำอื่นเนาะก็ะคือเขาอยากว่ากับคำอื่นๆื่บวแมนพรีตีบวแมนงามเนาะหรือก็คำนามบวแมนขาเขาจะสมัตรใส่ตามรักการนี่ก็คือจือขึ้นตนต,ต,ต,ตรงมีวอสหรือก็มีพวกเออหรือแอนนี่จะบวขาใกาพวก adjective แล้วแต่เขาสิใส่แลวก็คำนามตามเขาสใส่ว่าไป ตามจุประสงค์ที่เขาากโวะเนาะนี่ก็คือหลักการของมันทีคนจือ้อจื้อวิธีหลักการมันนะกันนอกจากนั้นก็จือตามนี้ก็คือศึกษาขึ้นว่าเอร์เป็นคำตัวใดที่เขาจะเอามาใส่เนาะแต่คำาน้ามตัวใดเขาสใส่เฮียนแบบใดแต่ต่อไปเขาจะไปเบิ่งตัวอย่างแต่ละคำแต่จะบุได้อธิบายขึ้นเพราะว่าอธิบายขอเดียวนี้เนาะต่อไปจะเพียงแต่อ่านให้ฟังเลกระเปะ เอาไปเบ่งกันเลยเนาะข้อต่อไป what an expensive dress what an expensive dress what an expensive dress what บวก and เนาะ้วก็บ,บวก expensive คือ adjective แ้วก็บ,บวก dress ก็คือคำนามเนาะแปลว่ากระโปรงคือแพงแท้ กระโปรงคือแผงแท้ต่อไป What a large building What a large building What a large building What บวก a บวก large large แปลว่าเป็น adjective เนาคือบวก adjective building เป็นคำนาม building เป็ว่าตึกเนาะคำนาม large เป็ว่าใหญ่เป็น adjective what a large building ตึกคือใหญ่แท้ตึกคือใหญ่แท้หรือว่าตึกใหญ่แท้ข้อต่อไป what a high mountain what a high mountain What a high mountain mountain หรือว่า mountain what บวกเอ่บวก high คือบวก adjective high เป็น adjective เนาะมาบวก mountain mountain แปลว่าภูเขาเป็นคำนามก็คือ what บวกเอ่บวก high adjective บวก mountain คำนามเนาะแปลว่าภูเขาคือสูงแท้ ผูเขาคือสูงแท้ให้ a t t i t u e เ,เปวีวสูงเนาะขอต่อไปเนาะ What a beautiful lotus <a> they are What a beautiful lotus they are What a beautiful l o t i t they are มันเป็นดอกกุหลาบที่งามแท้มันเป็นดอกกุหลาบที่งามแท้ ขอต่อไป What lovely c h i l d r e n What lovely c h i l d r e n What lovely c h i l d r e n เด็กน้อยขึน้นนาฮักแท้เด็กน้อยขึน้นนาฮักแท้ lovely เป็นว่านาฮัก c h i l d r e n เป็นวันเด็กน้อยเนาะ w h ก t ก,กตามข้งหางเนาะเที่ยวใส่ ข้อต่อไป What interesting books they are What interesting books they are What interesting books they are มันเป็นเึิ่มอ่านที่น่าสนใจหลายมันเป็นเึิ่มอ่านที่น่าสนใจหลาย interesting แปลว่าน่าสนใจ books แปลว่าเพิ่มเนาะ dr ก็หมายถึงว่ามั่นเนาะมันจะคงห่างแบบหนึ่งอีกเนาะกับพยายามจือคอยเฮียนไปทีละหน่อยเนาะต่อไป what delicious food it is what delicious food it is what delicious food it is เรียกว่า it is หรือว่า it is ก็ this, this, ได้เนาะ เดี๋ยวแต่สำเนียงสำเนียงอเมริกาจะใส่ it e is ต่อท่ายนี่เนาะสำเนียงอังกฤษจะใส่ it e is จะอ่านออกเสียงต่างกันเนาะอ่านมาอีกเรื่องหนึ่ง what delicious food it is this. what delicious food it is this. อาหารคือแซ่บแท้อาหารคือแซ่บแท้ต่อไป what good luck you have What good luck you have What good luck you have เจ้าคือโชคดีแท้เจ้าคือโชคดีแท้ต่อไป้อที่สองคำอุทานนอกจากที่ใส่กับขึ้นต้นด้วย What และยังใส่กับ How เนาะก็คือหลักการที่สองนี้ How บวก adjective หรือว่า adverb แล้วก็บวกประธานหรือก็บวก verb หรือว่าคำกรรมะตัวอย่างเนาะ How strong you are How strong you are How strong you are เจ้าคือแข็งแห้งแท้เฮาก็เฮ w าเนาะแล้วก็บวก adjective strong you ก็ประธาน are ก็เป็น verb เนาะเป็นคำกรรมะ คือหลักการที่สองกับจือ้อรามันแปลสไตล์เดียวกันเนาะต่อไปเบิงขอต่อไปต่อไป how quickly the time passes how quickly the time passes how quickly the time passes เวลาคือผ่านไปไว้แท้เวลาคือผ่านไปไว้แท้ถ้าก็ตื่นนอนว่าท่านเห็นยังสินเนาะเพลนแล้วเนาะ ้อต่อไป how heavy it lands how heavy it lands how heavy it lands ฝนคือตกแห้งแท้ฝนคือตกแห้งแท้สำหรับขอควรจืในการเขียนคำอุทธธานแบบประโยคนี้การหนึ่งการคือหายจืดละการคือละการที่หนึ่งละการที่สองละการที่หนึ่งใส่วอดวัง เ้อต้นเนาะหลัการที่2ใส่ฮาวกะบวกหยังกะให้จื่อตามนั้นเนาะละตัวที่2ก็คือถ้าเฮาจื่อหลักการบ่ได้หรือว่ามันซับซนสําหรับนักเรียนใหม่กะมีคําแนะนําคือนึงอยากให้จื่อเป็นประโยคเอาโลดเนาะจื่อเป็นประโยคว่าแต่ละประโยคแปลว่าจังได๋เมื่อเฮาอยากเอาไปนําสไปเาคือื่อเป็นประโยคแล้วก็สามารถเอาไปนําสได้เลยเนาะื่อโตไว้โลดวาแบบนี้แปลว่าแบบนี้ก็ถือว่านั้นเนาะกบ่มี บอจำเป็นสีเฮียนให้เข้าใจทุกส่วนตอนเฮียนใหม่ๆบ่เข้าใจก็ปลอยว่างไปเล็กๆน้อยๆคอยเฮียนที่ล้างขึ้นแล้วเขาสิเข้าใจเนาะได้ขอขอบใจเนาะ